ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 9 โมงจะครึ่งแล้วนะครับผมเรามาดูกันว่าใน 1 วันกับ iPhone 16 และ iPhone 16 Pro เนี่ยแบตเตอรี่ตอนนี้ 100 เต็มทั้งคู่นะครับผมจะอยู่ได้ทั้งวันไหม โดยการใช้งานเนี่ยผมจะใช้ iPhone 16 เป็นหลักในการใช้งานในชีวิตประจำวันนะเล่นโซเชียลถ่ายรูปบ้างทำคลิปบ้างเล็กๆ น้อยๆ ดูหนังฟังเพลงปกติทั่วไปที่คนทั่วไปใช้ 16 ธรรมดาเนี่ยจะเอาอยู่ไหมนะครับผมจะถ่ายทำด้วย iPhone 16 Pro ทั้งคลิปเลยนะครับคลิปที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้ก็คือมาจาก 16 Pro นะครับผมโดยผมจะรีดศักยภาพแล้วก็ดึงฟังก์ชันความโปรเรื่องของกล้องเรื่องของวิดีโอของตัว iPhone 16 Pro เนี่ยมาให้ทุกคนดูนะครับว่าใน YouTube ทุกวันนี้เราสามารถที่จะใช้ iPhone 16 Pro ในการถ่ายทำได้ไหม และที่สำคัญก็คือแบตเตอรี่ของมันเนี่ยจะอยู่ได้ทั้งวันไหม ในกรณีที่เราต้องไปถ่ายงานข้างนอกทั้งวันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ ตอนนี้ทุกอย่างในเครื่องนะมาแบบเป็น default เลยมาแบบตามตั้งค่าโรงงานเลยทุก always on display ที่เปิดไว้ตลอด หรือว่าในเรื่องของการใช้งานนะ เรามาดูกันดีกว่าว่า 1 วันจะใช้งานได้ จบวันกันไหมครับ
That was when you woke me up. All this time, I didn't know I had my heart on standby. That it is love that I am feeling inside. What it means to be a human.
และแน่นอนที่ทุกคนอยากรู้ก็คือในเรื่องของกล้องนะ วันนี้เรามา test กล้องกันดีกว่าว่าใน iPhone 16 ธรรมดานะ 48 ล้านกล้องหลักเนี่ยความคมชัดเนี่ยจะได้ไหมใครที่อยากจะใช้งานนะ ลองดูคลิปนี้ก่อนนะครับว่าภาพที่ได้จาก iPhone 16 รุ่นนี้สี Ultramarine เนี่ยภาพจะสวยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่านะ บอกก่อนนะว่าผมไม่ใช่ตากล้องมืออาชีพ เราเป็นแบบสาย content creator ทั่วไป แต่ก็อยากจะลองทดลองเหมือนกันว่ากล้องของเขาเนี่ยจะดีกว่าตัวเก่ายังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของกล้องวิดีโอใน iPhone 16 กันดีกว่านะว่าแบบ 1 วันเนี่ยเวลาเรามาถ่ายรูปหรือว่ามาทำคอนเทนต์แบบสั้นๆ ลงคลิปใน TikTok ใน IG หรืออะไรต่างๆเนี่ยสามารถจะใช้ในตัวรุ่นธรรมดาแบบนี้ได้ไหมสำหรับงานวิดีโอนะ ลองไปดูกันเลยดีกว่าครับ
Simple, simple, simple minds. I guess we'll take it one by one, baby, one by one. Just different, different, different kinds. We'll try to take it one by one, baby, one by one. Too many problems. I'm already lost, yeah. My baby, I do. I miss you too many nights. I miss your colorful lights. I think I love you too much. I miss your blueberry eyes. Fine, fine. I play the memories over, over, over. Just tell me My mind. I'm trying to keep it sober, sober, sober. Oh.
ทุกคนตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งวันแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงกว่าๆเนาะแบตเตอรี่ของ iPhone 16 เนี่ยเหลืออยู่ตั้ง 62 อ่ะทุกคนไม่น่าเชื่อ คือเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ใช้ไปลอง test เกี่ยวกับกล้องเนาะถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ macro ทำ vlog เล่นนิดๆหน่อยๆ มาตัดคอนเทนต์ลงให้เพื่อนๆเนี่ย ก็แบตเตอรี่เหลือตั้ง 60 กว่านะครับ แต่ว่าตอนใช้งานในแดดแรงๆเนี่ยก็มีเครื่องร้อนบ้างนิดหน่อยนะ แล้วก็มีแบบเล่นโซเชียลถ่ายโซเชียลดู map นิดๆหน่อยๆ ใช้เว็บไซต์ ก็ตอบโจทย์อยู่นะเหลือ 60 กว่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหลังจากเนี้ยช่วงบ่ายเนี่ยเวลาเราไปตัดงานจริงใน CapCut จะลดลงไปขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมันจะมีแต่งรูปด้วยนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเรามาดูกันดีกว่าว่าต่อไปเนี้ยจาก 62 เนี่ยช่วงเย็นเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่นะครับ และเสียงที่คุณได้ยินอยู่ข้างหลังเห็นไหมครับว่าเสียงเครื่องทำกาแฟ แต่ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าใน iPhone รุ่นใหม่ทุกรุ่นเนี่ยมี Audio Mix ก็คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเสียงที่เราอยากต้องการเนี่ยเป็นแบบไหนภายในฟิล์มสตูดิโอหรือว่าภาพยนตร์นะครับ
I gotta tell you something I could do. I could be running around chasing you, but I won't. 'Cause I got better, better things to do. Rather spend my precious time chasing somebody who loves me too.
โอ้ยแล้วยังไม่ได้ เอาอันนี้ออก โอ้ย
If I got a dollar for every time
ทุก คนครับ แล้วจะบอกว่าเวลาสีมันโดน แดดเนี่ยรู้สึก
I would be the richest girl alive.
ว่าโหมันสวยมาก จริงๆอ่ะมันสะท้อนกับแสงแล้วรู้สึกโอ้โหชอบเลยประทับใจ
Life, life.
มากนะครับและที่
If you hadn't run
สำคัญคือมันเบาเบาจริงๆ
away
สะดวกพกพามากนะครับ
every time I asked to stay, you would sleep right next to me tonight. No, you didn't want me. All you wanted was a game to play, and you couldn't handle that I had my way.
ตอนนี้ก็ประมาณแบบบ่าย 2กว่าจะบ่าย 3แล้วนะ คือจากการที่ใช้งานมาทั้งวันวันนี้รู้สึกว่าเฮ้ย 16 เอาอยู่อะในเรื่องของแบตเตอรี่ตอนนี้ก็คือเหลือประมาณ 45% นะ แต่ผมใช้งานแบบเยอะมากทั้งตัดต่อทำคลิป แล้วก็นั่งเล่นโซเชียลดูแบบหรืออะไรต่างๆ เนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าที่ชอบแล้วก็ประทับใจตอนนี้เลยนะครับเบามากเครื่องเบาแบบเบาจนเรารู้สึกว่าแล้วมันดีเวลาใช้งานหยิบจับก็ง่ายสะดวกมากตอนนี้ ปุ่ม Camera Control คือใช้งานง่ายมากนะครับ เราสามารถสไลด์ซ้ายขวาเพื่อเลือกเครื่องมือต่างๆ แล้วกดแท็บเบาๆนะครับ เป็นการเข้าสู่เครื่องมือนั้นๆ แล้วก็ทำการเลื่อนต่างๆ ได้เลย ถ้าอยากจะถ่ายวิดีโอก็คือกดค้างไว้หนักๆ แบบภาพนี้นะครับผม แต่ถ้าถ่ายภาพเฉยๆเนี่ยก็คือกด 1 ครั้งแรงๆ นั่นเองนะครับ แค่นี้ก็จะได้การ capture หน้าจอนะครับ เดี๋ยวมันมีอีกโหมดหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของ slow motion จาก iPhone 16 Pro นะครับว่า 120 frame rate เนี่ยมันจะโหดและมันจะออกมาดีขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูกันภาพต่อไปนี้ที่คุณจะได้เห็นเนี่ยมาจาก iPhone 16 Pro นะเป็นแบบ slow motion 120 frame rate ครับ
You at your game. And if you were me, you would do the
ทุกคนและคือฝนมันกำลังจะตกเว้ย คือเกิดเหตุไม่คาดฝันก็ไม่เป็นไรถือว่าได้ลอง Action Mode ไปเลยในตัวนะครับ จะบอกว่ารุ่น iPhone 16 เนี่ยทำ Action Mode ได้ดีมากๆ และนุ่มมากขึ้นด้วยครับ หลังจากที่เราวิ่งหนีฝนมาแล้วนะครับ ก็มานั่งแต่งรูปที่ห้างเนาะ จากนั้นเนี่ยคือใช้โหมด Photographic Style ใน iPhone รุ่นใหม่เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแต่งภาพได้ง่ายขึ้นจริงๆ แล้วภาพที่ได้นี่คือคมชัดและเป็นแบบที่เราต้องการจริงๆนะครับ ไม่มีพื้นฐานก็สามารถที่จะแต่งให้สวยได้นะ จากนั้นก็มาลองตัดต่อ CapCut แล้วก็ลงคอนเทนต์เลยนะครับ ก็สะดวกและรวดเร็วดีนะครับ ใช้งานได้ในวันเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหลังจากที่ใช้มาเนี่ยจะจบวันแล้วเนี่ยแบตเตอรี่ของผมเหลือเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ขอตัวไปตัดงานก่อนครับ ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับ 1 วันกับ iPhone 16 รุ่นธรรมดานะครับ แบตเตอรี่เป็นยังไงบ้างแบบฉบับแบบคนใช้งานทั่วไปนะครับ เราเริ่มใช้งานจริงๆเนี่ยตั้งแต่ประมาณ9โมงครึ่งนะครับ จนตอนนี้ก็จะ2ทุ่มแล้ว let's say ว่า2ทุ่มแล้วกันเนาะแต่ว่ามาดูนะครับแบตเตอรี่เหลือ 11%เฮ้ยถือว่าไม่แย่นะ ก็อยู่ได้ทั้งวันอยู่นะครับ เพราะว่าผมก็เล่นทั้งแบบโซเชียลมีเดียต่างๆ แล้วก็ใช้งานกล้อง ใช้งานวิดีโอ ถ่ายรูปตัดต่อ CapCut ด้วยนะ แล้วก็ลงคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าหน้าจอที่เราใช้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอะไรบ้างนะ ใน 1 วันสรุปแล้วใช้ไป 12 ชั่วโมง 25 นาทีนะครับ เป็นในส่วนของกล้องเนี่ยก็ปาไป 3 ชั่วโมงกับ 55 นาทีแล้วอะทุกคน แล้วก็ Instagram อีกชั่วโมงครึ่ง รูปภาพอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง Line CapCut ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผม แล้วก็เรียกแอป Bolt Express แล้วก็ Facebook ต่างๆ Canva เนี่ยรวมแล้วนะครับ การหยิบใช้เนี่ยประมาณ 402 ก็ทั่วไปนะ เป็นกล้องซะส่วนใหญ่นะวันนี้เพราะว่าเราอยากจะทดสอบการใช้งานกล้องจริง ๆ นะครับผมอ่ะก็สรุปเป็นเสร็จคือเอาอยู่ครับสำหรับ iPhone 16 นะครับ 1 วันใช้งานไป 12 ชั่วโมง 25 นาที ก็คือ 12 ชั่วโมงครึ่งอ่ะ เออ ตั้งแต่เช้าอะไรประมาณนี้เนาะ เฮ้ย ไม่น่าเกลียดเลยนะ แล้วผมไม่ได้ชาร์จจริงๆนะครับ ถ้าดูจากจอเนี่ย ตอนนี้ผมบันทึกหน้าจอไว้อยู่เนาะ ก็โอเคเลยตอบโจทย์มากนะครับผม แต่ว่ารุ่น Pro ต้องบอกก่อนว่าวันนี้รุ่น Pro เขาทำหน้าที่เป็นตากล้องหลักนะครับ หรือว่าเป็นตัวกล้องหลักในการใช้งานเนาะ แน่นอนว่าอยู่ไม่ถึงวัน อันนี้พูดตรงๆนะครับ เพราะว่าผมใช้ทั้งแบบ ความละเอียดคมชัดสูง 120 frame rate 4K ต่างๆ เนี่ย เอาไม่อยู่ โอเคนะ ชาร์จแบตไปประมาณ 1 รอบนะครับผมถึงจะอยู่นะครับ รอบนี้ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 27%นะครับ ก็อันนี้ยังไม่ได้เป็นการใช้งานแบบคนทั่วไปไง เราใช้งานในแบบ production และจะบอกว่าก็คือยังมีข้อเสียอยู่นิดหน่อยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าประเทศไทยมันร้อนมากใช่ไหมครับ เวลาเราใช้งานกลางแดดบ่อยๆ จัดๆ เยอะๆเนี่ย แน่นอนเครื่องร้อนร้อนแบบร้อนจี๋อะแต่ว่าไม่เหมือนกับตอน 15 Pro 15 Pro ร้อนจนแบบเครื่องใช้งานไม่ได้ใช่ปะแต่ว่าอันนี้ร้อน แต่ยังทำงานได้ มันแค่บอกว่า ควรทำให้ iPhone ของคุณน่ะเย็นลงแค่นั้น แต่ว่าผมก็ถ่ายรูปต่อได้ ผมก็ถ่ายวิดีโอต่อได้ เออ อันนี้โอเค แล้วรู้สึกว่าเออมันร้อนแล้วมันหายเร็วอ่ะ มันหายเร็วจริงๆ ตรงที่ว่าประมาณทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีอ่ะ ก็กลับมาถ่ายได้ปกติเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้คือผมว่าเขาพยายามจะแก้ไขแล้วก็ปรับเปลี่ยน ส่วนเรื่องคุณภาพของวิดีโอเนี่ยก็คือแล้วแต่ทุกคนจะคิดนะว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าเราไม่ใช่ตากล้องมืออาชีพ ไม่ใช่ทีม production จัดจัดจ๋าๆเราแค่เป็นคนแบบ end user ใช้โทรศัพท์ทั่วไปดึงฟังก์ชันการทำงาน การใช้งานของเขามาให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้ดูว่าโอเค คุณภาพคุณภาพต่างๆเนี่ยเป็นยังไง แต่ถามว่าส่วนตัวเนี่ยมันก็คงยังแทนกล้องหลักไม่ได้หรอกแต่มันก็สามารถใช้ทำคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์ลง YouTube ลง TikTok ลง Reels ลงอะไรต่างๆเนี่ยที่ได้คุณภาพมากกว่ารุ่นเดิมแน่นอนครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ 1 วันกับ iPhone 16 และการใช้งานของ iPhone 16 Pro แบบเต็ม Max Max ไปเลยนะครับผม ก็ถ้าใครถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ Iteeclub แล้วก็ติดตามทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้วยนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ